เอ็ดเวิร์ด เตะขาครับทอนแบงครับ
ไปรอบเวทีเจอแข้งของเอ็ดเวิร์ดแล้วก็โดนเตะ
เตะขาไม่โดนโอ้ยหันหน้ามาโดนกำปั้นซ้ายครับ แยบซ้ายหมัดขวาตามเอาละครับดักหน้าเห็นแล้วหลังตามเห็นแล้วนำครับ เตะซ้ายยัดเอาไว้ครับเวลามันเหลืออยู่สิบวินาทีเศษๆเท่านั้นเองครับ
อืม บล็อกหมัดบล็อกหมัดบล็อกหมัด
หมัดขวาครับเตะซ้ายเข้าสูงนะครับโอ้โหนี่เป็นแรงกระแทกครับ แล้วก็เตะนี่ได้น้ำหนักเลยครับ ป้าเข้าไปครับ
โต้ครับ งัดศอกทีนึงครับโอ้โหยังเกือบหลุด
เราวงอาจจะ
มันเป็นเอส
ทดท้อไปเองเห็นนะครับเนี่ยครับโดนนี่ก็
ดี
<laughs> ตีลังกาครับอย่างนี้โดนหมัดตีลังกาครับ แล้วก็จากนั้นครับแม่ลูกนี้มันเร่งรีบไปหน่อยนะครับเสียหลักไปเองครับ ต่างคนต่างงัดศอกครับ ดูฮะ หมัดขวาครับโอ้เต็มเต็มนะครับจังหวะบวกกันครับสองแรงบวกครับเนี่ยครับหมัดขวาของ
ไม่เป็นไรช่องดูได้มัน ไม่ค่อยมูฟเท่าไหร่ ช่องสองไม่ค่อย
ทีหนึ่งเสียบเข่าตามครับ ศอกตาม หมัดตามครับ
ถือว่ามีใจปิดเกมเลยครับแต่ว่าก็นี่พยายามบวกศอกคืนเหมือนกันครับจัสมินครับหมัดขวาครับของหวังจือหยูครับ โอ้